ครับเพื่อนๆสวัสดีครับยินดีเข้าสู่ช่องบชนห้า ชาแนล นะครับ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นทางเข้าห้องน้ำนะครับเพื่อนๆก็จะเชื่อมต่อกันนะครับ ระหว่างทางเข้าก็เดินมาทาง อขอบบ่อขอบสระนะครับที่ศาลากลางน้ำนะครับ ด้านขวามือนะครับด้านขวามือก็จะมีห้องน้ำอยู่นะครับไว้บริการนะครับผม ช่วงนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับเดินเข้าเดินออกกำลัง กลับ นะครับผม เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปดู แผงขายวัตถุมงคลนะครับ
ของไหวก่อนได้หนังสือหนังสือ
สำหรับสำหรับด้านหน้านี้ก็จะเป็นแผงขายวัตถุมงคลนะครับเพื่อนๆจะเป็นพวก พระ หรือว่าผ้ายันหรือไม่ก็ จะเป็นเลสนะครับ มีไว้บูชานะครับสำหรับ ท่านท่านใดที่ต้องการจะบูชานะครับผม ทางภายในวัดก็จะมี แผงนะครับแผง วัตถุมงคลไว้บริการอยู่นะครับ อันนี้ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ กำลังเดินเลือก ชมเลือกดูนะครับวัตถุมงคลนะครับผม เพื่อนๆท่านใดมี ความต้องการจะมากราบไหว้หลวงพ่อรวยนะครับก็ วันหยุด วันพักก็เข้ามากราบไหว้ได้นะครับเปิดประมาณ วันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์เสาร์นะครับก็จะอยู่ที่แปดโมงถึงสิบหกนาฬิกานะครับเพื่อนๆ ครับบรรยากาศนะครับบริเวณ ที่ แผง แผงเช่าวัตถุมงคลนะครับเพื่อนๆก็จะมีหลากหลายครับว่า เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆชมนะครับ แผงวัตถุมงคลไว้บูชานะครับผม สำหรับวัตถุมงคลที่ว่า มีไว้บูชาก็จะมี หลากหลายอย่างนะครับหลายชนิดนะครับ มีทั้งเลสนะครับเลสหลวงพ่อรวยนะครับมีผ้ายันนะครับแล้วก็มีรูปภาพของ หลวงพ่อรวยนะครับผม มีสายสิญจน์มีอะไรหลายๆอย่างครับ เราไว้ให้ ประชาชน บูชานะครับ ก็มีหลากหลายราคานะครับ แล้วผมอยากได้เลสมากเลยแต่ก็ยังไม่มี สตังค์นะ <laughs> ว่าที่จะมา บูชาใส่ข้อมือเลยครับ ก็ จะพาเพื่อนๆเดินดูรอบๆนะครับ
จะมีความรู้สึกตอนที่อยุธยามันเดิน
เนี่ยครับก็มีเยอะเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไปกราบไหว้นะครับด้านในนะครับ สรีระสังขารของหลวงพ่อรวยนะครับผม เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับครับสวัสดีครับ